สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ช่วงเย็นๆค่ำๆนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันแล้วนะครับ จะมาแจ้งนะครับว่าวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้นะครับ มีเงินเข้านะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ กดออกจากตู้ ATM ได้นะครับ ก็เป็นเงินในส่วนของผู้สูงอายุผู้สูงวัยนะครับ ผู้พิการและเด็กแรกเกิดนะครับผม เด็กทารกเนี่ยนะครับ เด็กเล็กนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหลัก ผมอยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า อยากให้รัฐบาลเยียวยาอะไรอีกนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันพิมพ์เข้ามาได้ครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ พิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ ผมก็อยากจะอ่านอยากจะรับฟังนะครับ ก็เผื่อจะเอาคำถามของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่พิมพ์กันเข้ามาเนี่ยมาตั้งเป็นคำถามทำคลิปวิดีโอออกมานะครับ ว่าอยากให้รัฐบาลเยียวยาอะไรอีกนะครับ เยียวยาอะไรมากที่สุดนะครับ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับผม ครับนี่ก็เป็นปฏิทินการจ่ายเงินนะครับของปีงบประมาณ 63 และ 64 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ วันที่ 10 นะครับ ก็คืออาทิตย์หน้านะครับ จะมีเงินโอนเข้ามานะครับ ทั้งหมดกลุ่มเปราะบาง 3 กลุ่มนะครับ เป็นในส่วนของเด็กเล็กนะครับ กลุ่มเด็กนะครับ กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ในส่วนของกลุ่มเด็กเล็กเนี่ยนะครับ อายุ 0-6 ปีนะครับ จะได้รับเงินอยู่ที่ 600 บาทต่อเดือนนะครับ กลุ่มผู้พิการจะได้รับอยู่ที่ 800 บาทต่อเดือนนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขที่จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนอีกเช่นกัน ก็คือต้องเป็นอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับตรงนี้เป็น 1,000 บาทนะครับ ถ้าไม่มีก็จะรับแค่ 800 บาทนะครับ ต่อมาจะเป็นสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับ 60-69 ปี จะได้รับอยู่ที่ 600 บาทนะครับ 70-79 ปี จะได้รับอยู่ที่ 700 บาท 80-89 ปี จะได้รับอยู่ที่ 800 บาท และสุดท้ายอายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ขอไปครับ 1,000 บาทนะครับ ทั้ง 3 กลุ่มนี้โอนเข้าวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ กดออกจากตู้ ATM นะครับสำหรับรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับ ผมจะอธิบายสิทธิ์และเงื่อนไขอีกทีหนึ่งเนาะกลุ่มเปราะบางตรงนี้นะครับ ประกอบไปด้วยผู้สูงอายุ กลุ่มเด็กผู้พิการนะครับ ก็ตามที่ผมกล่าวไว้เลยนะครับผม คุณสมบัติเนี่ยนะครับ เปิดให้ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเด็กนะครับ กลุ่มของเด็กคุณสมบัติก็คือ ผู้ปกครองต้องมีสัญชาติไทยนะครับ เป็นบุคคลที่ได้รับเด็กแรกเกิดไว้ในความอุปการะนะครับผม เด็กต้องเกิดต้องอาศัยอยู่ด้วยณตอนนั้นด้วยนะครับ ในส่วนของผู้ปกครองนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของดูแลนะครับ ค่าดูแลนะครับ จ่ายทุกๆวันที่ 10 หรือหากตรงกับวันหยุดก็จะเลื่อนขึ้นมาก่อนวันที่ 10 นะครับ ตรงนี้อ้างอิงจากตารางการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปของกรมบัญชีกลางมาอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ค่าเลี้ยงดูจะได้รับอยู่ที่600 บาทต่อเดือนนะครับ รับผ่านบัญชีธนาคารนะครับ ได้รับจนเด็กอายุ 6 ปีบริบูรณ์ สิทธิ์จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินะครับสำหรับเงินอุดหนุนเด็ก 600 บาทนะครับ เด็กแรกเกิดนะครับ คุณสมบัติของเด็กนะครับ ต้องมีสัญชาติไทย เกิดตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พศ 2558 เป็นต้นไป จนมีอายุครบ 6 ปี อยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อย หรือยากจนนะครับ สมาชิกในครอบครัวหรือครัวเรือนเนี่ยมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีต่อคนนะครับ ไม่อยู่ในสถานะสงเคราะห์ของหน่วยงานรัฐหรือเอกชนนะครับ ก็คือไม่ได้รับการเยียวยาหรืออะไรเลยนะครับ สถานที่รับลงทะเบียนเนี่ยก็คือคนที่อยู่ในกรุงเทพไปที่สำนักงานเขต พัทยาไปที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา ส่วนต่างจังหวัดนะครับ ไปที่อบต.เทศบาลแต่ละจังหวัดเลยนะครับผม เอกสารนะครับในเรื่องของเอกสารประกอบการลงทะเบียนก็จะมีดังนี้นะครับ แบบคำร้องขอลงทะเบียนนะครับ ก็มีให้ที่จุดลงทะเบียนเลยนะครับ ไปที่ทำการก็จะมีให้ แบบรับรองสถานะของครัวเรือน เช่นกันครับ ไปที่ทำการก็จะมีให้ บัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครองสำคัญมาก สูจิบัตรเด็กแรกเกิดตรงนี้สำคัญมาก สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครองครับ จะเป็นธนาคารอะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆเขามีระบุให้ด้วยนะ ธนาคารกรุงไทย ออมสิน หรือธกส.ครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับผม สมุดบันทึกสุขภาพของแม่เด็กนะครับ หน้าแรกที่มีชื่ออยู่เลยนะครับ ใบรับรองเงินเดือน หรือหนังสือรับรองรายได้ของทุกคนในครัวเรือน ย้ำอีกครั้งนะครับ ของทุกคนในครัวเรือนที่มีรายได้ประจำนะครับ บางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่บางจังหวัดเนี่ย จะดูว่ามีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสำเนาเอกสารผู้รับรองนะครับ ต้องเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นนะครับ ที่รับรองนะครับ หรืออาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ได้นะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอบต.เป็นต้นนะครับ ก็เป็นหนังสือรับรองเอกสารนะครับ ในส่วนของกลุ่มเด็กนะครับ ตรงนี้ ต่อมาเป็นสำหรับเงินในของผู้พิการนะครับ ผู้พิการจะได้รับอยู่ที่ 800 บาทกับ 1,000 บาทนะครับ กลุ่มผู้พิการนะครับ ที่จะได้รับ 1,000 บาทนะครับ ต้องเป็นกลุ่มผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ กลุ่มผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ถ้ามี2อย่างนี้นะครับจะได้รับ 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับก็จะได้รับอยู่แค่800 บาทนะครับ โดยกลุ่มผู้ที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ย มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์ประมาณ 1.2 แสนล้านขอไปครับ 1.2 แสนรายนะครับก็บางคนก็อาจจะไม่ได้นะครับไอ้ 1,000 บาทตรงนี้เนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ และกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 1.1 ล้านรายนะครับที่จะได้ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถจ่ายเงินรอบแรกได้ในวันที่ 9 ตุลาคมนะครับอันนี้เป็นข้อมูลเก่านะครับจริงๆแล้ว วันที่ 10 ตุลาคมนะครับรอติดตามได้เลยนะครับ ทั้งนี้ผู้ที่จะได้รับ การปรับเป็น 1,000 เนี่ยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆเลยนะทางพม.เนี่ยจะมีข้อมูลและปรับเงินขึ้นให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ถ้าอยู่ๆได้รับ 1,000 บาทก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพิ่มมา200 บาทนะครับผม สำหรับ เงินผู้พิการนะครับในส่วนนี้ ต่อมาเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรคนจนนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีข่าวมาแจ้งนะครับก็คือ มี7รายการนะครับสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้รูดซื้อสินค้าก็ได้นะครับ กดออกมาเป็นเงินสดได้จะมีอยู่3รายการ แล้วก็รูดซื้อสินค้าใน4รายการนะครับ ขออภัยครับ5รายการนะครับ ก็จะมีค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะรถเมล์รถไฟฟ้ารถทัวร์บขส.นะครับ รถทัวร์นั่นแหละครับเรียกง่ายๆนะ ทั้ง3ส่วนนี้จะแบ่งออกเป็นอย่างละ500บาทก็เป็น 1,500 บาทนะครับสามารถไปใช้สิทธิ์ซื้อตั๋วได้นะครับรูดซื้อตั๋วนะครับ แล้วก็เงินช่วยเหลือซื้อสินค้าสูงสุด300บาทนะครับ แล้วก็จะมาเป็นเงินสินค้าเพิ่มเติมหรือเงินพิเศษ500บาทนะครับเอาไปรูดซื้อของกันได้นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของก๊าซ LPG ก๊าซหุงต้ม45บาท3เดือนนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับในส่วนนี้นะ อย่าพลาดสิทธิ์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ ต่อมาเป็นในเรื่องของการกดเงินสดการกดออกจากตู้ ATM นะครับ เบี้ยความพิการ200บาทนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ100และ230บาทนะครับ3อย่างนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ก็ถ้ามองกันเป็นภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ7รายการทั้งหมดนี้เป็นเงินที่มีมูลค่าสูงมากๆเลยนะครับบางคนเขาอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะก็มีนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับอย่าพลาดอย่าเสียสิทธิ์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผม โอเคครับสุดท้ายนี้ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานข่าว 3TV นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอยากให้รัฐบาลเยียวยาอะไรอีกคอมเมนต์พิมพ์พูดคุยกันเข้ามาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆเลยครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังครับ สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆ นานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของ ข่าว 3TV ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง200-300 ข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว 3TV ก็ตอบไม่ไหวคำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว 3TV นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว 3TV เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว 3TV เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว 3TV เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว 3 ทีวีไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่1นะครับ ไม่ที่1ก็ที่2ที่3ก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว 3 ทีวีด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ